สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากมื้อคืนก็ไปเบิ่งคายอ้อเนาะครับ อยู่นวนคร ช่วงสองทุ่มครึ่ง จากยามเช้ามากะมาเฮ็ดงานต่อเลย มาก็ได้พักผ่อน มาก็มานอนพักผ่อน มาฮอดห้องพักประมาณห้าทุ่ม ก็ตื่นหกโมงเช้า ไปทำงานต่อเลยครับ ถ้าเว้าเรื่องคายอ้อ อู้เข้าใจเลยคำว่าคายอ้อ คือว่าการนึกถึงครูบาอาจารย์ที่เพิ่นได้ล่วงลับไปแล้ว เรานึกถึงครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นที่ได้ล่วงลับไป แล้วก็คาถา แต่เว้าเรื่องนักแสดงมื้อคืนนี้ ผมว่าสำหรับนักแสดงเมื่อคืนนี้ ผมมอบให้บักเดี่ยว บ่ต้องเอาค่าโตดอก มันคุ้มแล้ว โอ้ย งอ มันคุ้มแล้ว เดี่ยว บ่ต้องเอาค่าโต โอ้ย มักคำเดียวแหละ มันบ่มีดอกคายอ้อ มีแต่กูสิสีมึงนี่บอกว่า โอ้ย หนัง <laughs> สุดๆคำนี้ หนังเฮ็ดได้มา เพราะว่าสุดยอดอีหลีหนังแบบหนังภาคอีสานยอมรับยอมรับยอมรับในบอสโจอีหลีครับ ยอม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  สมกับเราโปรโมทมาดนอีหลีครับ สมกับเราโปรโมทมาดนอีแววก็เล่นได้ดี นักแสดงทุกคนถือว่าเล่นได้ดีทุกคนครับ ไปเบิ่งเมื่อคืน มื้อนี้งานบ่ว่าง น่าสิวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันเสาร์อาทิตย์หรืองานเบิ่งเต็มๆเบิ่งคน ตอนแรกผมเข้าไปว่าแต่สิคนบ่หลายนะครับ ตอนแรกว่าแต่สิคนบ่หลาย บัดพอย่างออกมาอีบพอช่วงสองทุ่มครึ่งช่วงสุดท้ายเนาะอยู่โลตัสนวนคร อีบพอคนแหม ผู้เฒ่าห้าสิบหกสิบก็มีเด้ก็ไปเบิ่งบ่แม่นแต่วัยรุ่น ขนาดผมนะในรอบสี่สิบกว่าปี ผมก็ยังตั้งแต่เกิดมาผมสี่สิบกว่าปี ผมก็ยังได้พ่วงเข้าไปเบิ่ง ผมแต่พ่วงได้ไปเบิ่งนี่แหละ ขนาดแต่ว่าสัปเหร่อดังๆว่าหั่นผมก็ยังบ่ได้ไป แต่บ่ฮู้เป็นหยังคายอ้อเพิ่นว่าไปเบิ่งโอ้เป็นเรื่องเล่า ผู้จัดการวัด โหดอีหลีผู้จัดการวัด สุดยอด อุ๋งอิ๋งแสดงเล่นได้ดี โอ้เพลงเพชรชาวดินได้ใส่ดนตรีได้ใส่เสียงนี่โอ้สุดยอดเด้อครับอยากให้ไปเบิ่งเด้อ เพชรชาวดิน อลังการสมกับ ทุ่มทุนสร้างมาแรมปี ไปเบิ่งครับไปเบิ่งแล้วสิได้ฮู้โอ้แต่ว่า ดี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 เฮ็ดเฮ็ดดีอีหลีครับให้พี่น้องไปเบิ่งเด้อ สุดยอดครับ ครับ